ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ก็ขอแนะนำตัวนะครับ ผมโยครับ
ไม่ได้หายไปไหนนะครับไปเดี๋ยวนี่เลยอากาศมันร้อนพี่โย
ครับผม
ไปเดี๋ยวแล้วน้องหมาเห็นเราแล้วด้วยเห่าหน่อยไปนะครับก็นี่เลยครับวันนี้ท่านใดที่กำลังมองหานะครับบ้านเดี่ยวราคาพิเศษนะ
ครับผม
ราคาถูกมากวันนี้เราอยู่ชุมชนบ้านหนองคำฮ้อย
ครับผม
นะครับก็จากตัวเมืองก็นิดเดียวนะครับ
นึก ง่ายๆก็คือถนนสี่แยกเส้นตัดใหม่วัดอรัญนะครับ
ไป ใช่
มาเพียงแค่200 เมตร ครับผม
200 เมตรขวามือไป
ครับผม
นี่เลยครับบ้านเดี่ยวหลังนี้นะครับ49ตารางวานะไป
ครับผมเป็นบ้านเดี่ยว2ห้องนอน1ห้องน้ำแล้วก็มีต่อเติมห้องน้ำด้านนอก
ใช่ก็รวมเป็น 2ห้องนอน2ห้องน้ำ
ตัวบ้านอีก ครับผม
มีต่อเติมโรงจอดรถแล้วมีครัวแล้วนะครับ ครับท่านใดที่กำลังหาไว้เริ่มต้นครอบครัวนะหลังนี้ตอบโจทย์นะครับ
ครับผม
เดินเข้ามาด้านแรกก็จะเจอกับตัวโรงจอดรถที่ต่อเติมไว้เรียบร้อยหมดละนะครับแล้วก็ตัวด้านหน้าบ้านนะครับตรงนี้ใช้สามารถจอดรถยนต์ได้มอเตอร์ไซค์ได้ พื้นที่ต่างๆได้สบายมากๆนะครับตัวอาคารก็จะเป็นมุงเป็นเมทัลชีตไว้นะครับสำหรับตัวต่อเติมนะ
ครับผม เมทัลชีตก็ใช่ครับผม
ใช่ นะครับเป็นโครงเหล็กแล้วเป็นเมทัลชีตนะครับก็ช่วงนี้อากาศร้อนแรงนะแต่เข้ามาด้านในนี้ก็อากาศสบายๆนะครับ
ครับ ครับ ถือว่าเป็น บ้านเดี่ยวที่ราคานี่สุดคุ้มนะ
ใช่
เพราะว่าเป็นบ้านเดี่ยวเนื้อที่ 49 ตารางวา 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำครับ
ครับ
กับราคาเพียงแค่ 1,280,000 บาทเท่านั้น
นี่วันนี้เปิดราคาเลยพี่โยบอก
ครับผม
นะครับวันนี้
เพราะว่าราคามัน
ราคาถูกนะ
ถูกมาก ใช่ใช่
สำหรับตัวบ้าน2ห้องนอน2ห้องน้ำและค่าทำเลในเมืองอุตรดิตถ์แบบนี้เนี่ย
ครับผม
ถือว่าถูกนะครับและที่สำคัญต่อเติมไว้ครบๆละปะเดี๋ยวเราให้ดู รอบๆบ้านใช่แล้วก็เดี๋ยวเราพาไปดูชมทางด้านในนะครับเดินเข้ามาก็เจอกับอย่างที่เราบอกก็ตัวบ้านก็ยกสเต็ปขึ้นมานะครับ
รอบๆตัวบ้านก่อนนะ ครับผม
จากพื้นเนาะเพราะตามโซนเนี้ย เป็นพื้นที่สูงค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับหมดปัญหาไม่ต้องกลัวเลยเรื่องน้ำท่วมสบาย
ครับผม ไม่มี
ที่สำคัญสาธารณูปโภคครบไฟฟ้าประปาถนนคอนกรีตขนาดใหญ่รถสวนกันได้สบายๆเพื่อนบ้านมีแล้วนะชัดเจนเต็มกัน่ทุกหลัง
ครับผม แล้วก็ ใช และถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ใกล้ตัวเมืองมากนะครับ
นะครับ
เพราะว่าห่างจากถนนบายพาสแค่200
ครับ
เมตรเอง
ถูกต้อง
ครับผม
คือจะไป ราชภัฏไปโรงพยาบาล ไปห้างสรรพสินค้าต่างๆ
สะดวกมากครับผมนะ
สะดวกนะ ก็ เดินทางแป๊บเดียวเดี๋ยวนี้ตั้งแต่บายพาสใหม่มานะตัวบ้านเดินเข้ามา
แล้วนะอย่างที่เห็นนะครับ เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ แต่มีพื้นที่กว้างนะครับ
กว้างๆนะครับไป
กว้างมาก ครับผม
นี
ก็เข้ามา
่เลยครับก็สำหรับตัวบ้านก็ด้านหน้าเป็นประตูนะไม้จริงนะ
นี่ ครับผม นี่
โอ้นี่มีเลนดัดมุ้งลวดด้วย
ไม้จริงเป็นไม้เก่าอย่างดี ครับผม
อันนี้ติดตั้งไว้
ให้เรียบร้อยแล้ว
ให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม โอเค ครับสำหรับก็วันนี้สวัสดีครับสวัสดี คุณจ๋าครับสวัสดีคุณวาลินนะครับสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามาชมนะครับวันนี้
ครับผม
AM assets นะครับพามาชมบ้านเดี่ยวสำหรับท่านใดที่กำลังหาไว้เริ่มต้นครอบครัว
ครับผม อ่า
หรือว่าจะหาไว้อยู่เองหรือว่าจะไว้ให้เช่า
ถือว่ามันไปได้ทุกทางเพราะว่าราคามันถูกมาก
ครบนะ ราคาถูกนะเดินเข้ามาก็ตัวบ้านก็ภายในบ้านก็เป็นบ้านตึกเนาะชั้นเดียวเนาะ
ครับผม ครับ
โดยเข้ามาก็เจอกับตัวห้องโถงห้องรับแขกนะครับตรงโซนนี้ก็จะสามารถดัดแปลงใช้รับแขกห้องที่หนึ่งที่อะไรได้นะครับ ตัวบ้านก็จะมีตัวเป็น เหล็กดัดมุ้งลวดติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะพื้นก็เป็นกระเบื้องนะครับฝ้าเป็นแบบฉาบเรียบซีลายนะครับตัวบ้านนี่ก็ present กันเลยก็สีก็ตามสภาพแล้วกันกับราคาเนี้ย
ครับผม อ่า ก็เป็นบ้านมือสองนะ
สำหรับหลังนี้ สำหรับหลังนี้ใครซื้อไปผมว่าเก็บสี
ครับผม
เพราะตัวเหล็กดัดมุ้งลวดเขามีติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยละ
และที่สำคัญก็ในตัวบ้านก็มีแอร์เครื่องทำน้ำอุ่นแถมให้เรียบร้อยแล้วครับผม
ถูกต้อง นะครับโอ้ตัวนี้เขาวางโถงไว้ค่อนข้างกว้างนะครับ
ครับซึ่งตัวบ้านนี่กว้างนะครับเป็นถนน
เนื้อที่ กว้างนะ เดินเข้ามาก็จะเป็นโซนในตัวของห้องนอนนะครับพี่โอพาไปชมห้องนอนนิดนึงครับ
ก็เข้ามานะครับด้านซ้ายมือก็จะเป็นห้องนอนที่หนึ่งครับอันนี้ก็ตามสภาพนะครับเพราะว่าเจ้าของอยู่เองหลังนี้นะครับเพิ่งย้ายออกไปนะครับ
ครับผมว่าเอาจริงๆนะเก็บสี
ครับ
หลังนี้นะไม่ได้มีอะไรนะครับมีงานเก็บสีนะห้องนอนตัวนี้น่าจะเป็นห้องนอนใหญ่แล้วมั้งพี่โอนะครับก็จะเป็นห้องนอนขนาดก็วางเตียง
เก็บสีอย่างเดียวครับ อ่า ครับ
king size ได้6 ฟุตได้นะครับตัวห้องค่อนข้างกว้างเลยนะครับ
ใช่
ตัวนี้ก็จะน่าจะเป็น4คูณ5คูณ3นะครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นห้องนอน5คูณ3นะครับ
ก็ท่านใดที่กำลังเล็งมองหาอยู่นะครับมาเลยนะครับบ้านเดี่ยวหลังนี้นะครับที่หมู่บ้านหนองคำฮ้อยเรานี่เองอยู่ที่ตำบลท่าเสานะครับผมถัดจากห้องนอนที่หนึ่งนี่เป็นห้องนอนที่สอง
ถูกต้อง ถูกต้อง ครับ ตัวนี้ก็จะย่อมมากว่าของหลังของห้องเมื่อกี้สักนิดนึงตัวนี้ก็จะเป็น4คูณ3เมตรนะครับสำหรับห้องนอนที่2 นะ
ครับ ก็ เหมาะที่อย่างที่ย้อบอกเนาะสำหรับครอบครัวที่กำลังสร้างตัวนะก็อย่างมีลูกมี อยู่กัน 3-4 คนเงี้ยก็
ครับ
สบายๆเลย
ตามหัวข้อโพสเลยราคานี้จับต้องได้
ครับผม
ถ้าพูดจากใจยอกนะคุณเก็บสีภายใน ถ้ารวมค่าช่างรวมค่าสีงบไม่เกิน 20,000 บาท นะครับใช้สีอย่างดีเลยใช่ผมว่าเก็บแค่สีข้างในสำหรับหลังนี้นะอันนี้เราพูดตามหลักฐานเลยเราไม่ได้ขายความฝันหรือว่าขายอันนี้เราก็ขายตามหลักฐานเลยว่าถ้ามันดีเราก็บอกว่าดีพร้อมเข้าอยู่ก็บอกพร้อมเข้าอยู่แต่ถ้าสีเนี่ย
เหมือนได้บ้านใหม่เลยเป็นบ้านใหม่เลย ครับ อ่า
ผมก็บอกมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างนี้มาแค่เก็บสีคุณก็เข้าอยู่ได้ละอันนี้ก็ขายตามสภาพ
ครับผม ใช่ ถัดจากห้องนอนที่สองเนี่ยโซนนี้นะครับถ้าใครมีงบประมาณอยากจะได้ห้องนอนที่สามเพิ่มเป็นห้องเล็กๆนะห้องหนูน้อยอะไรก็ได้นะ
ได้นะ ได้
สามารถกั้นเพิ่มได้อีก
ต่อเติมเป็นห้องทำงานได้
อ่า
นะครับสบายเลยตรงนี้นะที่จริงถ้าไม่นะกั้นกระจกก็ได้ เป็นห้องกั้นกระจกเอาไว้ทำงานเอาไว้นั่นได้นะครับ
ครับ ผมว่าเป็นพื้นที่กว้างนะครับภายในบ้านนะถือว่าคุ้มนะ
สบายๆกว้างนะครับพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างครบอย่างหลังนี้49 ตารางวาเนี่ยต้องยอมรับเลยว่า ถ้าท่านใดชอบบ้านที่พื้นที่ใช้สอยเยอะๆในตัวบ้านเยอะๆ
อ่า ครับผม
ที่นี่สร้างเต็มพื้นที่
หลังนี้ คุ้มเลย
ใช่ครับพื้นที่มากกว่า160แน่นอนนะครับ
ครับผม
ไปเดี๋ยวให้ดูห้องน้ำนิดนึงน้องเบส
ถัดจาก สองห้องนอนแล้วก็บริเวณภายในบ้านอันนี้เป็นห้องน้ำภายในบ้านนะครับก็ค่อนข้าง
ครับ โอ้ขนาดใหญ่ ใหญ่ครับ
อันนี้ใหญ่นะครับก็
ใหญ่ครับ
อย่างที่บอกใคร มีงบประมาณก็สามารถมาต่อเติม
โอ้แต่ที่จริงอันนี้สามารถดีแล้วเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะครับแต่ถ้ายังไม่ถูกใจสามารถมาจัดวางให้มันเหมาะสมกับสิ่งที่เราจะใช้ประโยชน์กับมันได้นะขนาดใหญ่ครับ
ครับผม ขนาดใหญ่
ติดตั้งสุขภัณฑ์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
อันนี้ผมมองเล็งไปถึงว่าสามารถทำเป็นห้องน้ำในห้องนี้ในตัวได้เลยนะครับ <laughs> ผมว่า
ได้ มันสามารถดัดแปลงได้ครับตัวนี้แต่ที่จริงก็ถ้าเกิดเรามาก็ถ้าเกิด
โอ้คุ้มมากนะ ใช่ใช่เพราะ
จะใช้กันอยู่แค่2ห้องอยู่กัน 3-4 คนผมว่าห้องน้ำในส่วนเนี้ยพอแล้วสำหรับคนภายในบ้านนะเพราะเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านนอกที่เขาต่อเติมไว้ด้วย
ครับผม โอ้โห
นะครับไปเดี๋ยวพาไปดูด้านนอก
ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมครับถ้าวันนี้ไม่มาชมนี่คือผมพลาดนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเผื่อแนะนำเพื่อนีฝูงนะบ้านดีๆนะครับเนื้อที่คุ้มๆ
ครับ ครับ ครับสวัสด สวัสดีครับ ใช่วันนี้ก็สวัสดีคุณแอมครับสวัสดีคุณชบาครับสวัสดีคุณมาริสาครับสวัสดีคุณจ๋าด้วยครับเข้ามากำลังรับชมอยู่นะครับ
ครับผม ก็ ครับเนี่ยส่วนที่เราเห็นอยู่เนี่ยจะเป็นส่วนของหลังบ้านนะครับ
ต่อเติม
ต่อเติม
ใช่ไหม
ใช
อันนี้เขาต่อเติมเพิ่มเข้ามาใช่ไหม
่ ก็เขาบิ้วนะครับ
เอางี้ว่ะเน้นที่นี่ดิ หลังคาด้านหลังบ้านเนี่ย
ครับ
ต่อเติมไว้ให้เต็มพื้นที่แล้วอย่างที่ยอกบอกนะครับสำหรับหลังนี้เนี่ยเติมเต็มพื้นที่จริงด้านหลังเนี่ย
ครับผม
ปูกระเบื้องมาให้เต็มเลยพื้นที่แล้วนะ
ครับผมแหมโซนนี้ก็จะเป็นซักล้างเป็นห้องครัวนี่บิวไว้แล้วนะเนี่ยเป็น
ถูก ครัวไทยเลยพี่ตรงโซนนี้
เคาน์เตอร์ปูนมีอ่าง ซักล้าง
ครับ
เรียบร้อย
ครัวไทยได้เลยครับโซนนี้
ครับผม
นะครับ
แม่ผมว่าชอบจริงนะใครที่กำลังมองหาได้มีงบจำกัดหรือ อยากจะได้ทำธุรกิจต่อยอดเนี่ยหลังนี้คุ้มเลยนะ
ใช่ เนี่ยด้านข้างบ้านนี้ก็เหลือที่นะ เหลือใครจะหาว่า
อ่ะ
สมมติซักผ้าหนูจะไปตากตรงไหนละพี่ มาดูด้านข้างน้องเบน
ด้านข้างเนี่ยบ้านเนี่ยมีระยะห่างนะครับทั้งสองฝั่งนะ
ใช่ ครับคุณ
ทั้งสองฝั่งเลยนะ
ตั้งเครื่องซักผ้าตรงนี้นะเดินตะขวาตรงนี้ มันดูเรียบร้อยดูไม่เลอะหน้าบงหน้าบ้านหน้าบ้านเราก็ใช้รับแข้กใช้จอดลงจอดรถเอา
ครับผม โอ เนี่ยตรงเนี้ยเขาก็ตั้งเป็นเครื่องซักผ้าเนี่ยปล่อยน้ำ
ใช่ไหมพี่ เนี่ยเครื่องซักผ้าตั้งตรงนี้เลยพร้อมท่อระบายน้ำอยู่แนวนี้นะครับมีก๊อกน้ำมีอะไรชัดเจนหมดละ
นี่ ครับ
นะครับแล้วก็อย่างตัวด้านนอกเนี่ยก็จะมีห้องน้ำ
มีห้องน้ำอีก
ใช่
ครับผม ซึ่งโอ้โหหลังนี้นี่พื้นที่ใช้สอยได้แบบเต็มๆไม่ได้เล็กนะครับบอกเลยว่าไม่ได้เล็กถือว่าแบบภายในบ้านเนี่ยห้องนอนแต่ละห้องพื้นที่ในบ้านนี่กว้างขวางโอโถงมากเลยนะ
เนาะตัวนี้ก็ ครับก็สวัสดีคุณ
โอ้โห
คุณแจงครับสวัสดีคุณแฟร์สวัสดีคุณชาตรีครับผู้พันครับวันนี้ AM Asset ครับยอกกับพี่โยและทีมงาน
ครับผม อ่า
AM Asset ครับพามาชมบ้านเดี่ยวสวยๆท่านใดที่กำลังจะเริ่ม
อ่า
สร้างบ้านสร้างอาณาจักรเป็นของตัวเองซื้อที่อยู่อาศัยหรือว่าย้ายมาทำงานย้ายอะไร
ครับผม
ราคานี้คุณรับประกันว่าผ่อนถูกกว่าเช่า
ใช
นะค่รับช่วงนี้มีดอกเบี้ยดีๆเข้ามานะครับกับที่นี่เลยครับกับบ้านเดี่ยวหลังนี้
ครับผม
ขอรายละเอียดอีกทีหนึ่งพี่โย
ครับบ้านเดียวหลังนี้นะครับตั้งอยู่ที่หมู่บ้านหนองคำฮ้อยนะครับอยู่ที่ตำบลท่าเสานะครับเป็นบ้านเดี่ยวเนื้อที่49ตารางวานะครับ 2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับกับพื้นที่เยอะๆนะครับ
ครับ ครับ ครับ
และที่สำคัญนะครับถนนหนทางเข้าออกสะดวกติดกับสถานที่สำคัญต่างๆคือสะดวกสบายมาก
ครับ เอางี้แหล่งชุมชน
ครับผม
ตามโซนนี้หมู่บ้านจัดสรรหลายโครงการมาก
ออกไปนิดเดียวก็มีเซเว่นมีอะไรครบหมดแล้ว
นะครับใช่ เข้ามาจากเส้นหลักก็ประมาณ 300-400 เมตรแค่นั้นเองวิ่งผ่านเข้ามาก็หมู่บ้านทั้งนั้นนะครับ
ครับผม แล้วที่สำคัญ เข้าออกได้หลายช่องทางเลยนะโอ้โห
ถูก บอกราคาหน่อยพี่โอเผื่อใครเพิ่งเข้ามา
ครับผม บ้านเดี่ยวหลังนี้นะครับกับเนื้อที่49ตารางวา2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับกับราคาเพียงแค่ 1,280,000 บาทนะครับ
1,280,000
และที่สำคัญนะครับภายในบ้านยังมีแอร์เครื่องทำน้ำอุ่นแถมให้อีก
เหล็กดัดมุ้งลวด
เหล็กอัดลวดครับผม
ครบหมดแล้วนะทั้งหลังนะ
แล้วที่สำคัญมากกว่านั้นคือราคานี้พร้อมโอนนะครับ
พร้อมโอนด้วยนะครับแล้วเรื่องสินเชื่อเป็นยังไง
เรื่องสินเชื่อก็ สามารถเข้ามาคุยมาปรึกษาเราได้
ใช่
ครับผม
ผมว่าราคานี้ได้เต็มอยู่แล้วสินเชื่อ
ครับ
เนื้อที่เยอะขนาดนี้
ใช่
อ่ะมาเดี๋ยวเราให้ดูด้านนอกอีกสักหนึ่งรอบนะครับเผื่อใครเพิ่งเข้ามาก็สำหรับเรื่องสินเชื่อท่านใดไม่สะดวกซื้อเป็นเงินสดเรามีบริการดูแลเรื่องสินเชื่อให้ฟรีนะครับเอ้าที่สำคัญปั๊มน้ำถังเก็บน้ำ
ก็ ครับ มีปั๊มน้ำให้เรียบร้อยไม่ต้องกลัวเลยนะ
ปั๊มน้ำถังเก็บน้ำ โอ้โหแถมให้แล้วก็เรื่องความปลอดภัยนะโซนนี้ต่อเติมครบหมดละนะครับ
หรือเอาจริงๆบ้านหลังนี้ก็พร้อมเข้าอยู่นะมาปัดกวาดเช็ดถูนิดเดียวอยู่ได้เลย
เอางี้ เก็บสี
ครับผม
จบเก็บสีข้างในจบเลยคืองบประมาณไม่บานปลายแน่นอนสำหรับเหมือนคุณได้บ้านใหม่
ครับ
นะเข้ามาดูมาพูดมาคุยกันกับข้อเสนอของเรานะครับอยู่ที่สำคัญก็ย้ำเลยสำหรับฝากหลังนี้ไว้ด้วย 1,280,000 บาทคุณได้บ้านเดี่ยวนะย้ำว่าคุณได้บ้านเดี่ยวกับราคา
ครับ
1,280,000 นะครับ
ครับผมก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อที่เบอร์โทร 089215 022 หรือเบอร์ที่สำนักงานนะครับ
นี่เลย ครับ ครับ
055441456 นะครับหรือจะเป็นช่องทาง
456
LINE แอดหรือข้อความทาง Facebook ก็ฝาก
ใช่
ข้อความไว้ก็ได้ถ้าโทรมายังแบบบางทีติดลูกค้าอะไรเงี้ยก็ฝากข้อความไว้เดี๋ยวเราโทรกลับเนาะ
ก็ อยากให้มาดูของจริง
ครับ
ในมุมกล้องอาจจะมองเห็นไม่ชัดมุมนั้นมุมนี้เข้ามาดูของจริงเข้ามาพูดมาคุยมาฟังข้อเสนอกันก่อนได้และที่สำคัญช่วงนี้มีโปรดอกเบี้ยดีๆเยอะจากหลายๆธนาคารนะครับก็เดี๋ยวช่วงเย็นเดี๋ยว
ครับผม กำลังเข้ามานะ
อาจจะมีพูดคุยกันในไลฟ์สดที่ของ AM assets ด้วย
ครับผม
นะครับเกี่ยวกับเรื่องดอกเบี้ยต่างๆนะก็ฝากไปติดตามกันด้วยและที่สำคัญห้ามพลาดสำหรับหลังนี้ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวราคาทาวน์เฮาส์
อ่า
ราคาแบบน่ารักน่ารัก
อ่า
นะครับหลังนี้ซื้อไว้อยู่เองก็ครบซื้อไว้เช่าก็คุ้มนะ
ครับผม อ่า
มา
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้ว่ยนะครับ
ใช ครับผมครับก็ขอบคุณครับทุกท่านครับที่เข้ามารับชมขอบคุณคุณวันชนกขอบคุณคุณกัปตันขอบคุณคุณบอลนะครับขอบคุณพี่นกด้วยพี่นกชุติมาขอบคุณแม่หญิงสีแพรครับก็ฝากติดตาม
ครับผม ครับผม
AM assets ด้วยก็ย้ำกันเสมอครับ12 ปีที่ผ่านมาครับปีนี้ AM assets ครบอายุ12 ปีครบรอบ
ครับผม
นักกษัตริย์นะครับทาสีออฟฟิศใหม่อยู่ช่วงนี้ปรับ
อ่า อ่า
นะอยู่ฉลองอะไรดีๆที่กำลังเข้ามานะครับก็ฝากไว้ด้วยครับ AM assets ราคาโดยตรงจากเจ้าของทุกหลังทุกแปลงนะครับ
ครับผม
แล้วก็บริการดูแลเรื่องสินเชื่อให้ฟรีนะ
ใช่ครับผม
โอเคก็ไม่อยากพลาดโอกาสดีๆมีบ้านสวยๆแบบนี้นะครับมีที่ดินสำหรับการลงทุนในจังหวัดอุตรดิตถ์นะไปกดติดตามทุกช่องทางของ
อ่า ใช่เขาจะมีเข้ามาให้เลือกสรรกันตลอดนี่
AM assets นะ ถูกต้อง เดี๋ยว ฝากไว้เลยว่ามีที่ดินเข้ามาเพิ่มเยอะมากๆทำเลดีๆทั้งนั้น
ครับผมโอ้หลายแปลงเลยเนาะ ใช่สวยๆครับ
เดี๋ยวกำลังเร่งจัดการให้ลูกค้าอยู่ เดี๋ยวไปกดติดตาม AM assets ครับก็ฝากหลังนี้ด้วยครับ 1,280,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ
ครับผม
ครับ
สำหรับวันนี้
ก็ลาไปก่อนฮะ
โอเค
<laughs> เอาจบกันง่ายๆนี้เลยละโอเค
โอ้สวัสดีครับ
อากาศมันร้อนเครื่องมันร้อนแล้วน้องเบ้นหมุนแล้วโอเคครับผมก็ฝากหลังนี้ด้วยครับสวยๆเลยครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม